บันทึกลับจากยมโลก เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เจอกับตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องเล่าเก่า ๆ จากใคร ไม่ใช่นิยายสยองขวัญ แต่มันคือประสบการณ์จริงที่ผมยังจำได้แม่นทุกลมหายใจ ตอนที่ 1 บ้านเช่าหลังใหม่ ผมเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในห้องเช่าเล็ก ๆ ย่านชานเมือง ห้องนี้ราคาถูกกว่าที่อื่นครึ่งหนึ่ง เจ้าของบอกแค่ว่า ถ้ากล้าอยู่ก็อยู่ได้ ประโยคนั้นตอนแรกผมไม่ได้ใส่ใจ คิดว่าเขาแค่พูดเล่น ๆ วันแรกที่เข้ามา ห้องดูเก่า กลิ่นอับโชยชวนหายใจติดขัด ผนังลอก บานประตูไม้ เหมือนพร้อมจะพัง แต่ด้วยฐานะการเงินจำกัด ผมก็ทำได้แค่ยอมทน ตอนที่ผมเริ่มเก็บกวาดเจอ “ตู้ไม้เก่า” ที่ตั้งทิ้งไว้ตรงมุมห้อง ขอบประตูตู้พังจนเปิดง่ายมาก พอเปิดเข้าไป ข้างในโล่ง แต่มีสมุดเล่มหนึ่งวางอยู่บนชั้น สมุดนั้นปกสีดำ มีคราบสีน้ำตาลเข้มติดอยู่เต็มไปหมด ผมไม่แน่ใจว่ามันคือคราบสนิมหรือคราบเลือดแห้งกันแน่ ตอนแรกผมคิดจะทิ้ง แต่ทำไมไม่รู้ กลับรู้สึกว่ามันเรียกให้ผมเก็บไว้ ตอนที่ 2 หน้าแรกของบันทึก คืนนั้นเอง หลังจากเก็บของเสร็จ ผมนั่งบนเตียง เปิดสมุดเล่มนั้นดู หน้ากระดาษเหลืองเก่า ตัวหนังสือเขียนด้วยลายมือสั่นๆ มีข้อความว่า คืนนี้ข้าถูกพาไปยังที่หนึ่ง ที่นั่นเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้อง และไฟที่ไม่เคยมอดดับ ข้าไม่รู้ว่าที่นี่คือไหน แต่ยมทูตบอกว่า นี่คือยมโลก และข้าจะไม่มีวันได้กลับไปอีก ผมอ่านแล้วรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมพลิกอ่านต่อ ตอนที่ 3 เหตุการณ์แรก คืนนั้นเอง ขณะที่ผมกำลังอ่าน ผมได้ยินเสียงฝีเท้าอยู่บนเพดาน ทั้งที่ห้องผมเป็นชั้นบนสุด ไม่มีใครอยู่เหนือขึ้นไปได้เลย เสียงนั้นดัง ก๊อก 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 เหมือนใครเดินลากเท้าไปมา ผมหยุดอ่าน หันมองเพดานด้วยความกลัว แล้วทันใดนั้น มีเสียงกระซิบเบาๆ ลอยเข้ามาที่หู อ่านต่อไป เดี๋ยวจะเข้าใจ ผมสะดุ้งเฮือก หันขวับไปแต่ในห้องเงียบสนิทไม่มีใครอยู่เลย ตอนที่ 4 ฝันซ้ำๆ ตั้งแต่วันนั้น ทุกครั้งที่ผมหลับผมจะฝันซ้ำเหมือนถูกดึงไปยังที่มืด ในฝันมันเหมือนผมเดินอยู่ท่ามกลางเสียงคนกรีดร้องนับร้อยนับพัน กลิ่นไหม้ของเนื้อสดๆโชยเข้าจมูก และตรงนั้นผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผิวเธอไหม้เกรียมจนแทบจำหน้าไม่ได้ แต่เธอพยายามเดินเข้ามาหาผม เธอพูดเสียงสั่นๆว่า ช่วยฉันที อย่าปล่อยให้ฉันติดอยู่ที่นี่ ผมสะดุ้งตื่นทุกครั้ง เหงื่อแตกท่วมตัว แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ เช้าวันต่อมา ผมมักจะพบรอยช้ำบนแขนเหมือนมีใครมาบีบไว้จริงๆ ตอนที่ 5 ความจริงของบันทึก เมื่ออ่านบันทึกไปเรื่อยๆ ผมเริ่มเข้าใจมากขึ้น ข้อความในนั้นเล่าว่าเจ้าของบันทึกถูกฆ่า แล้วถูกเผาทั้งเป็น ศพไม่เคยได้รับการฝัง วิญญาณของเธอเลยติดอยู่ในยมโลก เธอเขียนฝากเอาไว้ว่า ใครก็ตามที่ได้อ่านบันทึกนี้ ได้โปรด ช่วยทำบุญให้ฉันที ตอนที่อ่านถึงตรงนี้ ผมรู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่ข้างๆ ได้ยินเสียงหายใจแรงชิดหูจนขนลุกวาบไปทั้งตัว ตอนที่ 6 คืนไฟดับ คืนนั้นไฟดับกะทันหัน ทั้งที่บ้านรอบๆยังสว่างอยู่ สมุดที่ผมวางไว้บนโต๊ะ เปิดเองไปหน้าสุดท้าย ตัวหนังสือสีแดงสดปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตา ถ้าเธออ่านมาถึงตรงนี้ ฉันจะกลับมาแทนเธอ ทันใดนั้น ผมได้กลิ่นเหม็นรุนแรงจนแทบอาเจียน หันไปเห็นผู้หญิงยืนอยู่ปลายเตียง หน้าเธอไหม้เกรียมจนแทบไม่เหลือรูป แต่อ้าปากยิ้มกว้าง ดวงตาจ้องมาที่ผม ผมตัวแข็งขยับไม่ได้เลย หัวใจเต้นแรงเสมือนจะหยุด ตอนที่ 7 การหลบหนี รุ่งสาง ผมรีบเก็บของ ย้ายออกจากห้องนั้นทันที แต่เรื่องไม่ได้จบแค่นั้น ทุกคืนผมยังคงฝันว่าเดินอยู่ในที่มืด และมีเงาผู้หญิงเดินตามอยู่ห่างๆ บางคืนเธอมากระซิบที่ข้างหูว่า ขอบคุณ ที่อ่านบันทึกของฉัน เสียงนั้นทำให้ผมไม่กล้านอนคนเดียวอีกเลย ตอนจบ คำถามที่ค้างคา ผมยังคงเก็บสมุดเล่มนั้นไว้ ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่า มันคือต้นเหตุของทุกอย่าง เพราะไม่รู้ว่าถ้าทิ้งไป เธอจะโกรธหรือเปล่า เพราะทุกครั้งที่ผมคิดจะเผาทิ้ง เสียงนั้นจะดังขึ้นในหัวว่า อย่าทำ ฉันยังไม่ไปไหน จนถึงทุกวันนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้ว ผมเจอสมุด หรือสมุดมันเลือกให้ผมเจอกันแน่ ถ้าชอบเรื่องเล่าผี ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ